แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ถือเป็นแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย เป็นแหล่งโบราณคดียุคแรก ที่เริ่มมีการขุดพบ และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้าร่วมในการขุดค้น รวมทั้งคำนวณอายุของวัตถุโบราณต่างๆ แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง เป็นแหล่งทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศไทย โบราณวัตถุที่พบเป็นประจักษ์พยานยืนยันว่า ดินแดนราบลุ่มแห่งนี้ มีสังคมและวัฒนธรรม มีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ สืบต่อกันมาเป็นเวลานับพันพันปี มีการปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ มีประเพณีการฝังศพที่เป็นเอกลักษณ์ มีเทคโนโลยีในการผลิตภาชนะดินเผา ผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากโลหะ นอกจากนี้แล้ว บริเวณที่ราบลุ่มแอ่งสกลนครยังมีการขุดพบ โบราณวัตถุในยุคเดียวกันนี้ ในหลาย ๆ พื้นที่ใกล้เคียงกัน นั่นแสดงให้เห็นว่า ดินแดนแถบนี้ เคยมีชุมชนขนาดใหญ่ ที่มีการปฏิสัมพันธ์กันมา ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่าน ร่วมสำรวจแหล่งโบราณคดีอีกจุด ห่างออกไปจากโบราณสถานบ้านเชียงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร นั่นคือ โบราณสถานบ้านดอนธงชัย อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร บริเวณนี้เป็นเนินดินขนาดใหญ่จากการขุดค้นทางโบราณคดี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พบว่าเนินดินแห่งนี้มีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ ราว หนึ่งพันแปดร้อย ปี ถึง สามพันแปดร้อย ปีมาแล้ว โดยใช้บริเวณนี้เป็นสถานที่อยู่อาศัย และเป็นสถานที่ฝังศพ มีการขุดพบโครงกระดูก และขุดพบเครื่องมือสำริด เครื่องภาชนะดินเผา ซึ่งมีลักษณะเดียวกันกับที่พบ ที่โบราณสถานบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี กรมศิลปากร โดยฝ่ายวิชาการ กองโบราณคดี ได้ดำเนินการขุดค้น เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบ จุด และได้จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สถานกลางแจ้ง นอกเหนือจากแหล่งมรดกโลกบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี แหล่งโบราณคดีบ้านดอนธงชัย จึงถือเป็นอีกจุดที่เป็นสถานที่ศึกษาโบราณสถานยุคก่อนประวัติศาสตร์ เปิดให้ประชาชนผู้สนใจเข้าเรียนรู้ได้ทุกวัน แอ่งสกลนครแห่งนี้มีการขุดพบโบราณวัตถุโบราณสถานจำนวนมากจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ เข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ ยุคทวารวดี ยุคขอม ยุคล้านช้าง และเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน